สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผมวันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆที่พัทยาครับผมหมู่บ้านชาวเขา เราก็อยู่กับช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม สวัสดีอีกครั้งนะครับผมอยู่กับน้องใหม่ วันนี้ก็ อาบน้ำให้กับน้องใหม่แต่เช้า แล้วก็ มาถ่ายคลิปให้กับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านได้ดูกัน เพราะว่า ห่างหายจากการ ลงคลิปไปก็นานพอสมควรครับผม ก็ทำงานครับก็เลย ไม่ได้ทำคลิป เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านที่ยังเอ็นดูนะครับที่ยังช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับ ช่องน้องใหม่แฟมิลี่มาโดยตลอดนะครับผม ตอนนี้ก็ น้องใหม่ก็ได้สิบหกเดือนกว่าแล้วนะครับผมก็จะเข้าย่างเดือนที่สิบเจ็ด ก็ฝากเป็นกำลังใจ ตามเป็นกำลังใจตามลุ้นตาม ช่วยเหลือน้องใหม่ด้วยนะครับผมเพราะว่า ก็ย่างเข้าเดือนที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมก็ไม่ได้หวังอะไรเยอะครับผม ถ้ามีบุญวาสนา ได้ เหมือนคนอื่นเขาก็ ก็คงจะเห็นเจ้าตัวเล็กวิ่งนะครับ เล่นเหมือนเหมือนเหมือนหลายๆเชือกนะครับผมเราก็ ไม่ได้หวังอะไรเยอะครับผมก็ ก็ตามลุ้นตามเป็นกำลังใจให้เรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็สมบูรณ์นะครับอ้วนขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันที่สี่นี้ก็ จะเอาคุณยายกำไลทองนะครับผมไปอยู่ที่สระแก้วนะครับเขาฉกรรจ์นะครับผม ก็ ตอนนี้ก็ คุณยายแก้วตาก็ไปอยู่บ้านใหม่ก็ โอเคครับผมก็อยู่ดีกินดีครับผม ตอนนี้ก็ เหลือคุณยายกำไลทองที่ผมต้องเอาไปอยู่ที่เขาฉกรรจ์นะครับ ไปทำงานนะครับผม ไปอยู่ในคาเฟ่นะครับวันที่สี่ก็น่าจะเดินทางช่วงเช้าๆ ประมาณ หกโมงเจ็ดโมงเช้านะครับเพราะว่าทางคาเฟ่เขาบอกว่าให้ไปถึงเขาฉกรรจ์ก่อนก่อนสิบเอ็ดโมงเพราะว่าทางนู้นเขาจะ นิมนต์พระมาทำบุญคาเฟ่ด้วยแล้วก็ช้างไปก็จะ มีผู้คนมาเห็นมาต้อนรับนะครับ คุณยายกำไลนะครับ ก็ดิ้นรนกันไปครับผมเพราะว่าสวนที่เราอยู่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ทำงานนะครับ ก็หาที่ทำงานนะครับ ก็จะมีพี่ชาย ไปดูแลคุณยายกำไลที่เขาฉกรรจ์นะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ละแวกเขาฉกรรจ์หรือแวะ ขับรถผ่านไปก็สามารถ แวะเข้าไปเยี่ยมให้กำลังใจคุณยายกำไลทองได้นะครับ นี่ครับ คุณยายกำไลทองครับผม เขาฉกรรจ์ก็มีเขามีเราเขาฉกรรจ์นะครับผมคาเฟ่มีเขามีเรา เขาฉกรรจ์อยู่ติดกับเขาฉกรรจ์เลยครับผม นี่ก็คุณยายกำไลครับอ้วนมากนะครับผมวันที่สี่นี้ก็เดินทางครับผม เดินทางไปอยู่คาเฟ่นะครับ ผมก็จะไปส่งด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูนะครับ หรือแล้วก็อาจจะไลฟ์สดบ้างนะครับผม เป็นชั่วครั้งชั่วคราว นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมทางช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม ก็น้องใหม่ก็จะเข้า สิบเจ็ด เดือนแล้วนะครับผมก็วันที่ สิบ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ก็เต็ม สิบเจ็ด เดือนครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจ Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านที่เอ็นดูเมตตาน้องใหม่มาโดยตลอดนะครับผมไม่ว่าจะนานแค่ไหนนะครับ ก็ยัง เมตตาช่วยเหลือนะครับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ผมไม่เคยลืมนะครับ ผมถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ผมก็ สู้กับโควิดไม่ได้มาถึงขนาดนี้นะครับผมเพราะว่าจะถึง สามปีแล้วนะครับ เดือนกุมภานี้นะครับผมผมก็ไม่เคยลืมว่าแม่ เอฟ ซี ทุกท่านคอยประคับประคองช่วยเหลือ ผมมาตลอดนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ผมไม่มีอะไรจะจะพูดได้นอกจากคำว่ากราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านครับผมที่คอยประคับประคองช่วยเหลือในยามที่ลำบากขายผลไม้ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างครับผมที่คอยเมตตาน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม กราบขอบพระคุณมากๆครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กำไลทองด้วยนะครับ วันที่สี่เราจะเดินทางครับผมไปอยู่ที่เขาฉกรรจ์นะครับผมผ่านไปแวะมาก็แวะเยี่ยมได้นะครับ มีเขามีเราเขาฉกรรจ์ครับผมก็คุณยายกำไลก็อยู่อยู่ที่นั่น ไม่แน่นะครับ บางทีน้องใหม่อาจจะได้ไปอยู่ที่นั่นด้วยก็เป็นได้นะครับ ในวันข้างหน้านะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ